อ่ะฮัลโหลนี่
ทำไม
อี พี สองต่อเลยนะครับ
สวัสดีครับนี่
ผมก็แม่งไอให้ไออะไรวะ ให้คุณแบมนะครับ ไปขุดถ่านไว้เพียบเลยนะครับ
เออ
ก็เลยมีครบเพลิงใช้ครับ ปักทั่วเกาะเลย
อืม
เพราะตอนนี้มันมืดแล้ว คืนที่สองแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คืนแรกแม่งซอมบี้เต็มเลยครับ skeleton เพียบ
อุ้ย อุ้ย
skeleton
อย่าเล่นแรงดิ
ก็เลย skeleton มันเยอะ
อย่าเล่น
เราก็เลยมีข้าวกินกันนะครับ อ่ะ
คนมิวเยอะ
ลืมปลูก เราก็เลยมีมีขนมปังกินกัน แล้วก็
วันแรกอดตายมากเลย
มีข้าวในกล่องแล้วนะครับ
ตอนแรกเกือบตาย
ก็ไม่อดตายแล้ว แล้วที่กิน แล้วนะครับ
โอเค
ไปขุดแร่ดีกว่า
โอเค เอ้ยไปขุดต่อเลย
เอาไม่ไปสร้างบ้านเหรอ
เดี๋ยวผมปักไฟทั่วทั่วเกาะให้
อืม
เอาแล้วคนทำบ้านอยู่ไหนอ่ะ อืมอืมเกือบแล้ว
เขามาขุดแร่
เกือบเกือบ
ผมเป็นเด็กขุดแร่
เออมาแล้ว สมทบหน่อย
ไม่ต้องห่วงผมมาช่วยคุณแล้ว
ใน อี พี สามนี่ก็
มาช่วยหน่อย
น่าจะมีนั่นแหละ อี พีสามก็น่าจะมีอะไรนะ
เลย
มีบ้าน
บ้าน อืม
ขุดแร่รูไหนเนี่ย
ข้าง
เมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปขุด
ข้างล่างสเกลเยอะมาก
อยู่ตรงไหนกันวะ
ไม่ได้ทำดาบลงมาด้วย
เฮ้ยเหี้ย ตกใจ มันขี้โกงมันฉลาดไปไหมอ่ะ อืมนั่นไงดูดิดู มันดิ
เฮ้ยนี่ตอนตอนนี้กดกล้องนะ
มันอยู่ในรูอ่ะ
จะคุยอะไรก็พูดให้มันชัดๆหน่อย
เออ
อุ้ยโอ้โหสองตัวเลย
นี่ไงนี่ไง
ฉลาดไปไหม so intelligent ไปไหม
แร่แร่แร่
What the
มาแล้ว
ห้ามห้าม ทีบี
intelligence
ห้ามไปสปาห้ามทำอะไรทั้งสิ้นนะที่มันโกงๆ
อุ้ย ชี ชีนี่ นี่
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย อยู่ตรงไหนกัน
อยู่ในเหมืองขุดแร่อยู่
เมืองตรงรูไหนเนี่ย
อยู่ที่ลงมา
อ๋อเหรอเอารูนี่เหรอ
อ่ะ สเกลเยอะนะในเกาะนี้เนี่ย เยอะมากเลย
ไหนอ่ะ
อุ้ยตั้งแต่เล่นอุ้ยมีอีกแล้ว
ไปรับ
โอ้ว้าวอุ้ย สมทบหน่อยเด็กเยอะ ลงมาลง
นี่ไง
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
นี่นี่นี่
ลงมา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 โอ้ยมันเยอะอะ
ไอ้แบมพูดชัดๆหน่อย
โอ้ย
บอกว่าสเกลมันเยอะ
เออ แล้วก็ไปเปลี่ยนไมค์ซะนะ
ไม่ไปยานเพิ่งจะซื้อไม้ใหม่อ่ะอุ้ย
โอ้ย skeleton อย่าฆ่าผม เออให้คนดาบบุกไป ตบมัน
ขุดถ่านต่อเลย เดี๋ยวขุดถ่านไม่ใช้
เออเคลียร์ทางแป๊บนึง โอ้โหเต็มเลยโอ้โห
เฮ้ย เจอเหล็ก
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเต็มเลย
เฮ้ยเจอเพชร ไม่มีใครถามเลยเหรอว่าจริงเหรอ
จริงจริงเชื่อ
เมื่อกี้มันจะเดินมาดู
นายไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
มีใครถามเลยว่าเลยเหรอว่าจริงเหรอ
นี่มันวายอะไร
ที่ไหนเนี่ย
นี่มันวายสี่สิบสองมันจะมีเพชรได้ยังไง
เออใช่
อืม ใครเขาจะเชื่อ
เฮ้ยถ้าเกิดไม่มีใครขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวแม่งหลงไว้เนี่ย
เฮ้ยเจอนะด้วย creeper
โอ้เอาไปไหน
ดีใจด้วยอะ
โอ้ย เจ็ดเค
ไม่เจอชื่อ
จะตายแล้ว
โอเคเป็นไงล่ะ บุกเซิร์ฟเรา
อ้า จะตายแล้วทุกคน
โอ้เนี่ยซอมบี้เยอะมากเลยโอ้โห
เอือตายแล้ว
สองสามสองโอ้เดินเดิน
เป็นกรรม
ไปไปรับใช้ที่สปา
เอส เอสอะไรนะจำชื่อไม่ได้
อ่ะฮัลโหลเดี๋ยวผมขอ stop กล้องแป๊บหนึ่งนะครับใส่ไฟให้คนก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคครับใส่แล้วครับโอ้ยนี่แม่ง เติมซื้อปืนซื้อระเบิด ซื้อไฟติดหัวโอเคช่างมันเถอะ โอเคอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อยู่ที่สปาวรับหน่อย
เฮ้ย
มีคนร้อน
ใครให้ไป spawn บอกว่าห้ามไป บอกว่าห้ามไป spawn ไปทำไมเอ้า
ตาย
ที่เกี่ยว
เอาใหม่ก่อนเข้าหลังห้ามตายนะ
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้คือ
โดน creeper ระเบิดทีเดียว จบเลย
ใช้เหรียญนิดเดียวเอง
เข้าหลังถ้าตายไม่ไม่ต้องอะนะห้ามตายนะครับ
ใช้เยอะ ไอโฟน ห้า เอส มันกินแบตไง โอ้โห
เออไม่กินแบตไหมผมอะไอโฟน ห้า เอส อะ
ใครอะใครใช้ iPhone ห้า เอส ใช้ด้วยเหรอ
อะไรนะ
ใช้ iPhone ห้า เอส ด้วยเหรอ
ไม่ได้ใช้บอกว่าถ้าเกิดไม่ใช้อ่ะเอามาให้ผมก็ได้ถ้าเปลืองไม่ใช่มันกินแบตมากอ่ะไม่ไม่ไม่แบบไม่พอใจอ่ะ
อ๋อ ไม่ซีเรียสที่บ้านมีสามเครื่อง
อ๋อ
โอ้โหเต็มเลย ข้างในมีสเกลด้วย
โอ้โห
creeper อีกตัว
เหมือนมันเหมือนซอมบี้เลยเนาะ
อืมตีมันตีมัน
ไม่ต้องไปตีมันหรอกไม่ได้ไปตีมันหรอก
ปล่อยไว้งั้นแหละ
อืม
ทาน
นอน
ตีไปเราก็ไม่ได้อะไร
อ๋อ
ขึ้น
แครอทก็ไม่ได้ตีทำไม อ๋อเอาเวล
เฮ้ยเราขึ้นไปยังไงวะเนี่ยใครจำทางกลับได้บ้าง
ได้จำได้จำได้คือ
เอ้ยข้างล่างมีนั้นด้วย บอกไม่ถูกต้องลงมาดูเอง
เรสโตน
แต่ไม่มีซอมบี้ไม่ไปละกลัว กลัวตาย
อีกอันนึงไม่ใช่ มันแหลกหน่อย
เออถอยก่อนทำทางขึ้นให้อยู่
อ๋อใครขุดเหล็กแล้วขุดไม่หมดเลย
เริ่มเห็นข้อดีของ วี ไอ พี ขึ้นมาแล้ว
มันมีทางนี้อีกแล้วทำไมมันเชื่อมเยอะจังเลย เฮ้ยเหี้ย ตกใจ
คลิปสเปอร์
สองตัวเลย
เมาส์ไม่ดีแค่นั้นแหละโหถ้าเมาส์ดีๆนี่เล่นมันเนี่ย
เดี๋ยวบริจาคเมาส์ให้เอาไหมเดี๋ยวส่งไป
อ๋อ เฮ้ย
โอ้ย
เอ้าทางกลับอยู่ไหนวะเนี่ยใครหาทางกลับเจอมั้ง
ตกใจไปเลย เหี้ย
นี่ไง
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอร้องขอร้องอย่าเพิ่งนะอ๋อโหซุปเปอร์
ทางนี้จ้าทุกคน นี่นี่นี่ทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอกลับแบบเกียร์หน่อยนะ
นี่ทางนี้ทางนี้
โอ้โอ้โอ้โห
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
โอ้
ไอ้แบบมาเนี่ย
หัวใจวาย
ไอ้เด็กน้อยมาทางกลับอยู่ตรงนี้
โอ้ย
เอา
เย้ต้นไม้ต้นหนึ่งต้น
เด็กเยอะเด็กน้อย
เออ ตอนนี้ยังไม่เช้าเราก็เลยอยู่ในถ้ำนะครับ เออสำหรับใครที่ อยากได้เลือดแบบผมนะครับพูดอีกรอบหนึ่ง ก็คืออย่างนั้นนะครับ ต้องเติมซื้อเท่านั้น
คิปเปอร์อยู่บน
มันมีแบบสี่มันมีแบบยี่สิบห้า point กับร้อยห้าสิบ point นะครับ
โอ้ย อืม
โฆษณานิดนึง แบบใหม่
ไหนสนาม ฝั่งนี้มีเกาะหนึ่งแล้วเนี่ย อะไรเยอะจังวะ
เอ้ามันออกมาคนละทางนี่หว่า
ใช่ใช่ออกคนละทาง ทางนู้นมันติดอีกทาง
เออก็ว่าอยู่
ทางแคบ สวัสดีได้หัวได้หัวมาอีกแล้วนี่
อ้อยตัวช้ามากเลยร้องสองวันก็จะได้ขนาดนี้ แล้วแล้วเราก็ได้ฐานเพิ่มแล้วนะครับ
หิวข้าว หนึ่งสองสาม
ไม่ต้อง
ผมมีแอปเปิ้ล
มามิไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมี
วิท
ขนมปังตั้งสองอัน
เอาไปกินแอปเปิ้ล นี่นี่นี่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เออ
ไปกินเอาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาอะไรวะ
ละเลย
ยังไม่อิ่มเนื้อซอมบี้
สร้างบ้านเลยไม่ดีกว่าเหรอ
เออสร้างเลยไป
อุ้ยเนื้อซอมบี้เจ๋ง
เอาบ้านไม้หรือบ้านอะไรดี
เดี๋ยวสร้างเองได้ไหมอยากสร้างอยากสร้างก็
เออเชิญ
มาจัดให้ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวตรงไหนอ่ะ
น้อยจัดให้ครับ
อืมตรงนี้
หิว
อาจจะแหลก
อืม
อาจจะแหลกเยอะนะครับ
อืม
มันแหลกเพราะว่าเน็ตบ้านผมเน่าเลยครับ โอ้ย มันต้องจะเป็น อี พี สามอีกแล้วอะ เหมือนที่คาดเดาไว้ตอนแรกเลยนะครับ บ้านจะเห็นใน อี พี สาม
อืมคนทำความเร็วนะ
ก็นี่ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งมองบ้านนะครับตอนนี้ หาทางอื่นก่อน แล้วไปดูอย่างอื่นดีกว่า
นี่อยู่บน
เพราะเราอาจจะเห็นบ้านใน อี พี สามนะครับ เออ
เอ้ยไม่โต
พูดซ้ำ เดี๋ยวผมตอนนี้ก็ไปหาข้าวกินเก็บก่อน
อ่าฮะ
เก็บข้าวกิน
เออ แล้วก็ไปกินข้าวเก็บ เออ แล้วเดี๋ยวบอกสำหรับคนไม่รู้หน่อยแล้วกัน หาเมล็ดข้าวสาลีจากไหน ก็หาจากตีหญ้าไปเรื่อยๆครับ แล้วมันก็จะดรอป
คนเริ่มเล่น
เพราะเออเจอกัน
เราต้องสอนคนเริ่มเล่น
อี พี สามครับ